ลูกเสือบ่ใช่เสือสัตว์ไพร เรายืมชื่อมาใช้ด้วยใจกล้าหาญปานกัน ใจกล้ามิใช่กล้าอาถรรพ์ เช่นเสืออรัญสัญชาติคนพราน ใจกล้าต้องกล้าอย่างทหาร กล้ากอบกิจการแห่งชาติประเทศเขตตน รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชโอรสองค์ที่สอง ของ พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ เดือนยี่ขึ้นสิบสองค่ำ ปีมะโรง ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ทางด้านการศึกษา ภาษาไทย ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ทรงศึกษาภาษาไทยกับพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลภาษาอังกฤษศึกษากับนายโรเบิร์ตมอแรน หลานของฟลอเรนซ์ไนติงเกล ทางด้านการศึกษาต่างประเทศพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พระชนมายุ สิบสามปีเสด็จศึกษาต่อณประเทศอังกฤษ วิชาทางด้านพลเรือน นาทรงศึกษาวิชาทางประวัติศาสตร์ รัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์กฎหมายวรรณคดีที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ทางด้านการทหาร ทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยเซนเฮิร์ส นั่นรวมระยะเวลาเก้าปี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมารเสด็จสวรรคต พระบรมสานุวงศ์ข้าราชการกราบบังคมทูลสถาปนา พระองค์ท่านเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เสด็จนิวัตกับ ประเทศ ข้าพเจ้า กลับไปยังประเทศสยามเมื่อใด ข้าพเจ้าจะเป็นไทยให้ยิ่งกว่าวันที่ออกเดินทางมา ในขณะที่พระชนมายุ สามสิบเอ็ด พรรษา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม รัชกาลที่ห้า เสด็จสวรรคต พระบรมสานุวงศ์ เสนาบดีข้าราชการ กราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้นเถลิงราชสมบัติ ประวัติลูกเสือไทย หก ยุค ยุคที่หนึ่ง ยุคก่อตั้ง เป็นยุคของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงริเริ่มที่จะสร้างโรงเรียนแทนวัด ประจำราชการ สร้างโรงเรียนมหาดเล็กหลวงหรือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย วันที่หนึ่งพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จัดตั้งกองเสือป่า ด้วยความมุ่งหวัง ที่จะ สร้างความรักชาติบ้านเมือง นับถือพระพุทธศาสนา สร้างความสามัคคีขึ้นในหมู่คณะ อันจะเป็นรากฐานแห่งความมั่นคงการดำรงอยู่ของชาติในสมัยนั้น วันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทรงตั้งกอง ลูกเสือขึ้นณโรงเรียนมหาดเล็กหลวงวชิราวุธวิทยาลัย เสือป่าตรงกับ คำว่าผู้สอดแนมในภาษาอังกฤษ Scout S Sincerity คือความจริงใจ C Courtesy ความสุภาพอ่อนโยน O Obedience การเชื่อฟัง U Unity การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน T คือ Thrifty มัธยัสถ์ ลูกเสือไทยคนแรกคือนายชับบุญนาค ไอ้ชับ เอ็งเป็นลูกเสือแล้ว ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ได้ส่งผู้แทนเข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือโลก ครั้งที่หนึ่ง ณ ประเทศอังกฤษ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โปรดเกล้า ให้เตรียมการประชุมลูกเสือแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรก วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ประชวร ด้วยโรคทางเดินอาหาร และเสด็จสวรรคต ณ พระที่นั่ง จักรพรรดิพิมาน พระชนมายุ สี่สิบหก พรรษา ทรงครองสิริราชสมบัติ สิบหก ปี พระองค์ ทรงประกอบพระราชกรณียกิจทนุบำรุงประเทศชาตินานับประการ พระอัจฉริยภาพด้านอักษรศาสตร์ ทำให้ได้รับการถวายพระ ราชสมญานามว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ ที่ข้าอยากได้นั้นก็คือเยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์สุจริตมีอุปนิสัยใจคอที่ดี ในสมัยรัชกาลที่เจ็ด เป็นยุคที่สอง หรือยุคส่งเสริม ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ทรงพระราชทานธงประจำกอง แก่ลูกเสือมณฑลพยัพ ส่งผู้แทนไปเข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่สาม ตั้งโรงเรียนผู้กำกับ ณ รามราชนิเวศ ส่งอาจารย์อภัยจันทรวิมลเข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือโรเวอร์ เป็นภาพ ล้นเกล้า รัชกาลที่เจ็ด เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มี การชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง ณ พระราชอุทยานสรานรม จังหวัดพระนคร สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม มีการชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งที่สอง ณ พระราชอุทยานสรานรม จังหวัดพระนคร ในสมัยรัชกาลที่แปด เป็นยุคที่สาม ก็คือยุค ประคับประคอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โปรดให้ตราคณะลูกเสือแห่งสยาม เมื่อ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ประกาศใช้พระราชบัญญัติ ลูกเสือ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นฉบับแรก มีการชุมนุมลูกเสือระดับจังหวัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่สกลนคร อุบลราชธานี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ประกาศใช้พระราชบัญญัติยุวชนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง การลูกเสือเดินเริ่มฟื้นฟูทั่วโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล นิวัตร สู่ พระนคร และถูกลอบปลงพระชนวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่ เก้า เข้าสู่ยุคที่สี่ ระยะก้าวหน้า พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ยกเลิกพระราชบัญญัติยุวชนแห่งชาติ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ถึง พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เริ่มดำเนินการสร้างค่ายลูกเสือวชิราวุธ พศ สองพันห้าร้อยเอ็ด จัดตั้งกองลูกเสือสำรองกองแรก ในประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยสาม เปิดการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสำรอง วุฒิแบตครั้งที่หนึ่ง ณ พระตำหนักอ่างศิราชลบุรี พศ สองพัน ห้าร้อยสี่ เปิดการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นวุฒิแบตครั้งที่หนึ่ง ณ ค่ายวชิราวุธ พศ สองพันห้าร้อยหก จัดตั้งกองลูกเสือวิสามัญ เป็นครั้งแรกเปิดการฝึกอบรมวิสามัญขั้นวุฒิแบตครั้งที่หนึ่ง ณ ค่ายวชิราวุธ นะกิจการลูกเสือได้แพร่ขยายตามลำดับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ประกาศใช้พระราชบัญญัติลูกเสือ พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ถือว่าเป็นฉบับที่สอง เข้าสู่ยุคที่ห้า คือยุคประชาชน ในยุคประชาชนนั้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีการเปิดอบรมลูกเสือชาวบ้านเป็นครั้งแรก ที่ จังหวัดเลย และกิจการลูกเสือชาวบ้านได้แพร่ขยายทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว นายแพทย์บุญสมมาตินเป็นคณะกรรมการ ลูกเสือโลก มีการฝึกอบรมลูกเสือทุกเหล่าทุกประเภท สองพันห้าร้อยสิบหก กระทรวงศึกษามีคำสั่งให้นำวิชาลูกเสือเข้าอยู่ในหลักสูตรของโรงเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทำพระราชบัญญัติลูกเสือ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถือว่าเป็นฉบับที่สาม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ จัดทำพระราชบัญญัติลูกเสือ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถือเป็นฉบับที่สี่ และในปัจจุบัน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จัดทำพระราชบัญญัติลูกเสือฉบับล่าสุด สำนักงานลูกเสือทูลเกล้าถวายเครื่องราช อิสริยาภรณ์ลูกเสือโลก บอนวูฟแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ ยี่สิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ณ บริเวณหาดยาว สัตหีบ ชลบุรี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดงานชุมนุมลูกเสือเขตเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ ยี่สิบห้า ณ บริเวณหาดยาว สัตหีบ ชลบุรี วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า สวรรคต รสิบขึ้นครองราชย์ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือว่าเป็นยุคที่หก ยุคจิตอาสา กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา แพร่ขยายทุกหน่วยงาน ข้อที่หน้าเสือข้างล่าง จะมีคติพจน์ ของลูกเสือที่ล้นเกล้ารัชกาลที่หก ได้ฝากไว้เป็นคติพจน์ทั่วไป ว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ ทิ้งสิ่งดีๆไว้ในโลกนี้ สวัสดีครับ